สวัสดีครับ อ่า วันนี้มาพบกับเรื่องเล่าหลอนๆ ชื่อว่าคืนสุดท้ายในห้องเช่า มุกนักศึกษาปีสุดท้ายกำลังเก็บของย้ายออกจากห้อง สองศูนย์เก้า ของหอพักที่เต็มไปด้วยข่าวลือ ถึงเรื่องคนหายตัวไปอย่างลึกลับ เธอเลือกห้องนี้เพราะราคาถูก และแม้จะได้ยินเสียงลือหนาหูแต่เธอก็ไม่เคยสนใจ เพราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกา ห้าทุ่มครึ่ง ในระหว่างที่เก็บของ มุกสังเกตเห็นว่ากระจกเงาที่ติดผนังเหมือนจะมีรอยเปื้อนคล้ายคราบน้ำ เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เมื่อมองดีๆ รอยเปื้อนนั้นกลับกลายเป็นรอยนิ้วมือที่ลากยาวจากด้านในของกระจก เธอลองใช้มือแตะ แต่มันเย็นเจี๊ยบจนมือจับน้ำแข็ง เธอรีบดึงมือกลับหัวเราะให้กับตัวเองว่า คิดมากไปแล้วเรา เที่ยงคืนตรง เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนักแน่นสามครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ใครคะ มุกถามออกไป ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเปิดประตูออกไป พบเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนพื้น ลายมือบิดเบี้ยว เหมือนเขียนด้วยแรงกดอันมหาศาล เขียนว่า อย่าเปิดตา อย่ามอง เธอเริ่มไม่สบายใจ แต่เก็บกระดาษทิ้งไว้บนโต๊ะ ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบทีๆ ก่อนดับสนิท ความเงียบกลืนกินทุกอย่าง จนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เธอใช้ไฟฉายมือถือส่องรอบๆ แต่แสงไฟกลับสะท้อนเข้ากระจกเงา เธอเห็นเงาร่างบางยืนอยู่ในกระจก เอ๊ะ เงานั่นไม่ใช่เธอ มันจ้องมองเธอด้วยตาว่างเปล่า ขณะที่ปากมันแยกออกจนกว้างผิดมนุษย์ มันชี้มือมาที่เธอ แล้วกระจกเงาเริ่มมีรอยร้าวคล้ายกำลังจะแตกออก เที่ยงคืนสิบห้า เสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังตู้ เธอหยิบไฟฉายส่องดู เห็นเป็นมือซีดขาวเกาะอยู่ที่ขอบตู้ ก่อนจะมีบางสิ่งค่อยๆโผล่ออกมา มันคือตัวเธอเองในอีกสภาพหนึ่ง ตัวซีดขาว ผมยุ่งเหยิง แต่รอยยิ้มกว้างจนฉีกถึงหนังหู แล้วเขาก็พูดออกมาว่า เธอจะหนีฉันไม่ได้ เสียงนั้นพูดออกมาแต่เสียงดังก้องในหัวของมุกมากกว่าที่จะออกมาจากปากของสิ่งนั้น มุกพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ทุกครั้งที่เธอเปิดประตูเธอกลับมาอยู่ในห้องเดิมเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอหันกลับไปเจอเงาดำรูปร่างคล้ายคนสูงใหญ่ที่กำลังจ้องเธอ พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ <laughs> ตีสี่เมื่อถึงเช้า เพื่อนๆและเจ้าของหอพักมาที่ห้องเธอ เพราะไม่มีใครติดต่อเธอได้ พวกเขาเปิดประตูเข้าไปและพบว่าห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีข้าวของ ไม่มีร่องรอยว่ามุกเคยอยู่ในที่นั้นมาก่อน ซึ่งแปลก ทุกคนก็เอะใจ มุกหายไปไหน แต่กระจกเงาในห้องกลับปรากฏเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีรอยยิ้มแปลกประหลาดกำลังจ้องมองพวกเขาออกมา พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แล้วมุกหายไปไหน จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ